ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่แปดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ การสำหรับที่นี้ก็นึงก็ต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อ่อนเที่ยวออกจากขาตัวลูกพี่แม่มาดึงเอาเข้าพี่แม่ ปุ่นลูกมันเลยไปปลอมลูกกันมา ถ่าลูกกันลูกถ่าลูกมันกันที่ความอนุเคราะห์ เมตตาของอ่าทางขวาเขาครับ สั่งปิดแม่ลูกผูครับ บีออกมาแล้วลูกแล้วบี บี บี นี่ครับรถทีมงานเขากำลังจอดถ่ายครับ เอฟ ซี เปิดคอกรอรอเลยครับ ไปลูกไป ไปไปคำไปคุณไปลูกไป บักลาจูงเงินทั้งรถเลยแล้วลูก ยางไปทั้งรถมันเตียวเป็นงัวตัวนี้
ห้อย ห้อยเจ้ากล้วยกันไหนนะห้อยเก้าโตเอาเท่าไหร่
ยางเงินทั้งรถเลย
มันก็หีหน่อยเดี๋ยวน้อยห้อย
งัวหน่อยมันเลยหีหน่อย
บ่บ่บ่หาราคาหีนะบ่
จูงเงินทั้งรถเลยลูกจูงเงินไปเลย ดึงเอาเข้าไหมลูกดึงออกมาจอนี่ดึงเอาเข้าเออย่างก่อนย่างก่อนเออ ขึ้นไปเลยจูงขึ้นไปเลย ไปลูกไป ไปไปไปลูกไปไปคำไปคุณไปไปไป ไปไป เออไป มาลูกมามาลูกมาไปคำไปคุณไป โอ้หูจะคว่ำครับว่า ไปครับเดินทางปลอดภัยครับ อ้าวคำคำของคุณสวัสดีครับ